ท่านที่เคย search คำว่ากระเบื้องลายโบราณใน Facebook หรือใน Google นะครับ ก็อาจจะเจองานประกวดตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นงานประกวดออกแบบลายกระเบื้องลายโบราณนะครับ มีผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยกว่า 300 ท่านเลยนะ จะมีแบบที่คนส่งเข้าร่วมประกวดเนี่ยจำนวนมากนะครับ อันนี้คือลายที่ผู้ชนะเลิศนะครับ โอเค อันนี้คือลายที่ชนะเลิศนะครับ ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 20,000 บาทนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นลายแมวนะครับ เป็นลายแมว ซึ่งเราก็ทำการผลิตออกมา มีการสั่งซื้อนะครับ มีใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นกระเบื้องลายแมว เป็นผู้ชนะหนึ่งนะครับ ในจำนวนกว่าเกือบ 300 ท่านเลย กระเบื้องลายโบราณลายแมวที่ชนะการประกวดครับ ประกวดออนไลน์ก็คือเราก็จะเปิดโอกาสให้คนส่งแบบแล้วก็ส่งคอนเซปต์มา เราก็จะเชิญอาจารย์นะครับ แล้วก็ architect สถาปนิกดีไซเนอร์เนี่ยมาช่วยเป็นกรรมการนะครับ ตัดสินว่าที่มีโอกาสเข้ารอบ มีโอกาสจะชนะเนี่ยนะครับ ก็จะเชิญกรรมการที่เป็นมีคุณวุฒินะครับ ช่วยในการตัดสินด้วย